สวัสดีนะคะ คลิปนี้ค่ะ เรามาที่ Columbia Icefield แล้วนะคะ เป็นแต่ธารน้ำแข็งเลยค่ะ เราขึ้นมาด้วยรถเนี่ยแหละค่ะ เห็นล้อไหมคะ รถที่ไต่ธารน้ำแข็งไต่เขามาให้เรานะคะ พาเรามาโชเฟอร์เป็นผู้หญิงสาวสวยคนนั้นนะคะนี่ค่ะน้ำก็เป็นสีฟ้า จ้า จ้า นี่เลย นั่นแหละค่ะ ที่เราจะเดินไปกันอุ้ยอากาศช่างสดชื่นมาก ดูวิวรอบๆนะคะ ตามมาเลยนะคะ ทริปนี้ adventure มาก
อ่ามันอยู่ข้างใต้
ชมวิวนะคะ รอบ Columbia Icefield กันนะคะ
อยากให้คุณหนึ่งลงก่อน อยากให้คุณ
ทริปนี้พามาตะลุยหิมะจริงๆนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในทุ่งน้ำแข็งเลยค่ะ
นี่คือหลักการผลิตน้ำแร่ครับ
ไหนคะ ขอวิธีผลิตน้ำแร่หน่อยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราจะมาดู
จะขอกินน้ำแร่ด้วยนะคะ อ่า เห็นไหมคะ
นะเวลาที่เราไปซื้อน้ำตามห้างตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าตามซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยนะฮะ
อ๋อ
อันนี้ที่นี่คือแหล่งผลิตนะครับ
โอเค เข้าใจแล้ว
เขาจะเอาขวดเปล่าเนี่ยขึ้นมานะครับ จากโรงงาน
<laughs> แล้วมากรอกน้ำกันที่นี่เลยนะคะ
อ่านี่ครับ
โอเค เดี๋ยวเราจะชิมน้ำแร่นะคะ จากธรรมชาติกัน
เขาแอลนะฮะ นี่เราเอามาจากอาทาบาสกานะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ขวดบรรจุครับปิดฉลากส่งออกขาย โอ้สะอาดใสจริงอ่ะ ใสแบบไม่มีอะไรไม่มีตะกอน
เดี๋ยวจะขอด้วยนะคะ จะลองชิมดูค่ะ
ใสปิ๊งเลย
กินเอง
<laughs>
โอ้อร่อยมาก
ขอด้วยได้ไหมคะ
เล่นลอง test เลยครับ
อ๋อ น้ำเก่าเทออก
ได้ค่ะ ใช่
เอาน้ำเก่าเทออก
อันดับแรกนะครับ เวลาที่ใครซื้อมาต้องเอาน้ำ
step แรกเราต้องเทน้ำเก่าออกไปก่อนนะคะ แล้วเราจะกรอกด้วยน้ำใหม่ค่ะ
ผลิตนี่คือต้องเอาขวดขึ้นมาเยอะถึงจะคุ้มนะ เพราะว่าทุกครั้งที่ขึ้นมาเนี่ยครับก็คือ สองพัน
<laughs> เที่ยวละสองพันนะคะ สองพันห้าค่ะ
สามก็ต้องพันห้า ใช่เป็นน้ำแร่จริงๆมันจริงๆมันสดชื่นเลย
โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะขบวน
มาอีกแล้วเนี่ย
ได้น้ำแร่จากธรรมชาติเรียบร้อยแล้วนะคะ การเดินทางครั้งนี้อ่ะผจญภัยสุดๆเลยค่ะ สนุกมาก คือที่เนี่ยมีแต่น้ำแข็งใกล้ขั้วโลกเหนือนะคะ ดูรถนะคะที่พาเรามา โอเค นี่นะคะ <laughs> นี่นะคะโรงงานค่ะ ผลิตน้ำแร่นะคะ <laughs> อยู่บนเทือกเขาล็อกกี้นะคะ ตอนนี้จุดนี้เขาเรียก Columbia Icefield นะคะ น้ำดื่มนี้สดชื่นมากจริงๆค่ะ เรานำลงไปขวดเดียวนะคะ ชมบรรยากาศด้วยกันเลยนะคะ นี่ค่ะ โชเฟอร์สาวสวยนะคะกำลังยืนคุยกับเจ้าหน้าที่หนุ่มอยู่ เอาละค่ะ เราใกล้จะลงแล้วยังไง เดี๋ยวเราดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะ